สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel นะคะ วันนี้นะคะ ได้มาหานะโมน้อย มาเอาน้ำให้นะโมน้อยกับแม่โมกินนะคะวันนี้
ผู้ปกครองที่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างเข้าชมการแสดงช้างและมีโอกาสที่จะได้ถ่ายภาพป้อน
พอดีว่า พ่อหมุนก็กลับบ้านนะคะ แม่เขียวพ่อคุณก็กลับแต่เช้าแล้วนะคะ
แสดงช้างก็ ให้ดูเด็กๆเด็กเล็ก
กลัวว่านะโมน้อยจะหิวน้ำนะเฮ้ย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 แม่โมเล่นกุนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระมัดระวังกัน ก็อาจ ช้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วพุ่นหน่อยๆยางว่นแล้ว กลัวว่าแม่โมจะหิวน้ำนะคะ กับน้องนโมนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำให้น้องกินก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตักน้ำก่อนจ้า มาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้วเอากินน้ำกินน้ำ
พื้นที่จะรับประทาน ก็ตามสะดวกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีฝนตกอะไรเราก็จะได้ขึ้นรถได้สะดวกขึ้นถ้ารถไปจอดที่ใกล้ๆกับ
โอ้ยหิวน้ำที่เนาะพวด อ้ำ
ลานแสดงช้าง ขับรถเข้าไปจอดแสดงติดต่อขอซื้อบัตรนะครับ
เบิ้ง เอากินให้อิ่มกินให้อิ่มครับ
ผู้สูงอายุนั้นจะได้บัตรประจำตัวประชาชนครับผู้สูงอายุไม่ต้อง เสียค่าบริการนะครับพระภิกษุไม่ต้องเสียค่าบริการผู้พิการก็ไม่ต้องเสียค่าบริการนะครับ
หิวครับหิวครับ โมหน่อยวะ
เด็กเกิน3 ขวบ20 บาทนะครับผู้ใหญ่50 บาท ชาวไทยนะครับส่วนชาวต่างชาติ100 บาท
วันนี้แดดไม่ออกนะคะ แดดไม่แรงเท่าไหร่นะคะ
เข้าไปชมข้างในพื้นที่โครงการทั้งหมดและชมการแสดงช้างได้เลยนะครับ
เด็กน้อยก็บ่ค่อยหิวปานใด ถ้าแดดแรงนี่โอ
ยกเว้น นั่งช้างนะครับมีอัตราค่าบริการต่างหากนะครับนั่งช้าง
้ หิวทั้งวันนะคะแต่วันนี้อากาศดีค่ะเย็นเย็นเย็น
อัตราค่าบริการต่างหากนะครับ
เอาน้ำให้กินได้เอาหญ้าให้กินได้แต่ว่า
เดินทางมาถึงแล้วยังคงอยู่บริเวณรอบนอกขอเชิญเลยนะครับตอนนี้เวลา
แม่บ่เข้าไปเมียนขยะเด้อ <laughs>
อีก30 นาทีก็จะถึงบ่าย 2 โมงนะครับ
โอ
เดี๋ยว้แค่สัญญาณช้างนักท่องเที่ยวก็จะได้เข้าสู่บริเวณพื้นที่ลานแสดงช้างได้เลยนะครับ
แป๊บเดียว บ่ายสองแล้ว แม่โมบ่ทันหิวบ่แม่โมบ่ทันหิวน้ำบ่แม่โมเอ้ย กินน้ำแล้วเบิ่งน้อยๆป๊าดกินน้ำจนสิหมดกะละมังแล้ว อู้ใส่เกียร์ถอยล่ะ ใส่เกียร์ถอยถึงบ่แม่โมถึงบ่ <laughs> กลับคืนมาอีกแล้ว เอาดึงเข้าไปดึงเข้าไปแม่บ่กล้าเข้าไป แม่โมก็หิวนะ เอายื้อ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 เดี๋ยวแม่ขยับให้อีก เดี๋ยวขยับให้อีกเออหิว อ๋อ เราว่าสิกินน้ำมาหอบน้ำไปคือไปค่ายถิ่มล่ะ ฮะ โอ้กวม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  เออ ดึงเอา ยับเอาดีๆเออ ขยับเอาเออ เออนั่น เออนั่น ขยับเอา อย่าเอาเข่าข้างในได้ แน่นานความจ้อย เลยอดกินเลย แม่โมบ่หิวน้ำนะคะ เพราะว่าบ่แดดเนาะ มึงความน้ำถิ่มเบิดเลย กินหญ้าติ หืม สิกินหญ้าเนาะเดี๋ยวสิเอาหญ้ามาให้เออ โมครับ กินหญ้าไหมครับ เดี๋ยวไปเอาหญ้ามาให้ก่อนจ้า มาจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยๆเออ น้ำมันหน่อยครับเร็ว
ครับก็เดินไปตามถนนคอนกรีต
น้ำมันหน่อยครับ
ป้ายนะครับเข้าที่ลานจอดรถนะครับ
ครับก่อนครับแล้วละ
พิพิธภัณฑ์ช้าง ได้ย้ายเข้าไปอยู่ข้างในทั้งหมดนะครับที่เป็นโรง
เอา คำหยา
เข้าไปชมข้างในได้
ปุ๊บ มีก้าวไปเนาะพูดอะ
อยู่ในลานแสดงช้างจะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ป้อนอ้อยเลี้ยงช้างใกล้ๆนะครับ ยังไง
กินท่านแม่บ่
ช่วยดูแลบุตรหลาน
กินท่านแม่บ่แม่สิกินหมดที่จากเด้นั่น
เข้าไปหาช้างนะครับ
อย่าเหยียบติล่ะ
ด้วยนะครับ
เออ เก็บเอา
ผู้ปกครองเองก็เช่น
ภารกิจเอาน้ำเอาหญ้าให้แม่โมน้องโมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไป แม่สมกสิได้ไป เกี่ยวหญ้าค่ะ เกี่ยวหญ้าข้างบ้านก่อนค่ะ
ถ่ายภาพที่ปลอดภัย
เกี่ยวหญ้าไว้ให้วัวนะคะ จะไปเกี่ยวหญ้าข้างบ้านก่อนนะคะ
สวยงามด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วย
มาค่ะแม่แม่ไปเกี่ยวซอยกันเด้อค่ะเด้อ
เขาโยกตัวมางาก็จะโดน
ไป กินอยู่นี่เด้อแม่สิไปเกี่ยวหญ้าก็เด้อ ไปเกี่ยวหญ้าให้ลักโก้ก่อน ลักโก้น้อยลักโก้น้อยหิวหญ้าแล้ว มาค่ะแม่แม่ มามาค่ะมามามาเกี่ยวหญ้านำกันค่ะ มาเกี่ยวหญ้าซอยกันค่ะ ตอนแรกว่าจะไปหาเห็ดนะคะ พลิกผันค่ะได้มาเกี่ยวหญ้าค่ะได้มาเกี่ยวหญ้าแม่สีบ่อยู่ ว่าสิไปหาเห็ดแม่สีบ่อยู่ นะคะ แม่สีกลับบ้านเลยบ่ได้ไปหาจ่อยเห็ด เลยบ่ได้กินเห็ดจ่อย เลยได้มาเกี่ยวหญ้าแทน โอ้ย งามงาม หญ้าบักอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย ตึบเลย เป็นตานี่ พี่น้องนอนอยู่นี่บ่ มาเกี่ยวหญ้าซอยกันค่ะ มาเกี่ยวหญ้าซอยกัน บ่ได้ไปหาเห็ดกับเข้าป่าคือกันล่ะค่ะ เข้าป่าเกี่ยวหญ้า อันนี้เขาก็เอิ้นป่าเด้อค่ะ ป่าหญ้า ป๊าด ห่างหายจากเกี่ยวโดนแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจับอีกเทื่อ เมื่อยซะละเนาะ ส่ำนี้ก็ได้ งามเลย ขาวคักๆ เกี่ยวออกไว้ให้พ่อเสมเอาเครื่องมาถากค่ะบัดนี้ ได้กินอีหยังมาวะ พี่ปีสิกินบ่นอ ลองเอาไปให้พี่ปีเบิ่ง หญ้างาม หญ้ากับแก่ กำลังกับแก่ อับเอ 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 เดี๋ยวเราจะเอาไปให้สาวปีนะคะ สาวปีสิกินบ่นะคะ ไปลองเบิ่ง โอ้ อาบน้ำตัวดำปืดเลย มากินหญ้าบ่นี่เร็ว กินบ่ มาลองก่อนนะ จ้าก่อน จ้าก่อน ลองกินบ่ กินบ่ โอ้ย กินเสย โอ้ กิน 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 พูดอะ ตีปันกาเลย ตีขี้ดินออก <laughs> แซ่บบ่ หญ้ามันงามเนาะ เขียวอุ้มทุ่มอยู่ เดี๋ยวไปเกี่ยวไม้สาวปีก่อนค่ะ งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่จ้า ไปทำความสะอาดข้างบ้านก่อนค่ะ ไปเกี่ยวหญ้าไม้ลูกสาวก่อน บ๊ายบายค่ะ จ้ากันเร็ว ลีลาเนาะ เออ เออ <laughs> เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ